ฟ้าวรีบมาเด้อ อันฟ้าวมากินข้าวนำกัน มีอาหารดีๆ อันเฮายินดีต้อนรับ ลาบก้อยขมดี มีฮอตซอยจุตับ อ้าว มีแต่ของดีๆ ที่เฮาคัดเลือกมาให้คุณ ก้อยสีฟ้าว ก้อยสีฟ้าว ฟ้าว ก้อยสีฟ้าว ก้อยสีฟ้าว อ้าว ก้อยสีฟ้าว จำชื่อนี้ไว้ดีๆ
จำชื่อนี้ไว้ดีๆ
ขอเชิญน้องพี่
ขอเชิญน้องพี่
มาแวะเวียนหาเรา ขอเชิญน้องพี่
ขอเชิญน้องพี่
มาแวะเวียนหาเรา ขอเชิญน้องพี่ มาที่ก้อยสีฟ้า
ลาบก้อยขมเตี้ย
มี
ฮอตซอยจุตับ
มีฮอตซอยจุตับ มีแต่ของดีๆ ที่เฮาคัดเลือกมาให้คุณ ก้อยสีฟ้าว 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 จำชื่อนี้ไว้ดีๆ ขอเชิญน้องพี่ มาแวะเวียนหาเรา โอ้ย ผมไปแล้ว
เป็นไง เป็นไง
ดีลองของแท้เนอะ
โอ้ย ผมกำลังสิไป
แจ่วเพี้ยนี่แซ่บครับผม อาหารสดใหม่ ของแท้นะครับผม เจ้าของร้านก็ใจดีครับ เจ้าของร้านผู้เพิ่นตัวน้อยๆ หนวดน้อยๆ ใส่แว่นนั่นนะครับผม เอ้า มาที่ก้อยสีฟ้าว